สวัสดีครับ สวัสดีกับ ผัด ผัดกะเพรา นี่ นี่ผัดกะเพราเป็นไง น่าทานใช่ไหม อืม อืม หอมมาก บอกเลยนะ ต้องราดแบบนี้เลยสำหรับผมเนี่ย อร่อย ตักทีละคำมันมันไม่อร่อย
อืมอืม
มีปลาวงด้วย นี่ ปลาวงเอฟมา น่าเอาหน้าเอาไปกินตอนดูทีวีมากเลย แล้วก็ <laughs> เนี่ยเราของอร่อยเลยเนี่ย บอกไว้ก่อน ปลาทูทอดเนี่ยแหละ อร่อยมาก ซื้อมาจากตลาดนัด
อืม
อร่อย ผัดกะเพรานี่เป็นของคู่บ้านคู่เมืองเราเลยนะ ทานเมื่อไหร่ก็อร่อย ลองจากต้มยำกุ้งเลยก็ว่าได้ ช่วงนี้หน้าฝน กะเพรางามช่วงนี้ เดินตามท้องไร่ท้องนาก็มี <laughs> ไม่ต้องไปหาไกล
กินข้าวอยู่
ไม่ต้องไปไกลเลย บอกตามตรง <laughs> ไม่ต้องปลูกอ่ะว่าง่ายๆเดี๋ยวขึ้นเอง งามด้วยเดี๋ยวช่วงนี้ ก็ได้ฝนหน่อยจริงสุดยอด แป๊บเดียวแตก แป๊บเดียวแตกอ่ะ ปลาวง ปลาอะไรไม่รู้ แฟนของเอฟมา อร่อยเหมือนกันนะ กรอบๆเหนียวๆ เหมาะกับการทานเล่น อืม คำใหญ่ๆแบบนี้ อร่อย จับ เอาครับผม วันนี้ก็มาทักทายพี่ทักทายน้องนะครับผมนะเหมือนเคยเหมือนเคยเป็นประจำ ขอบคุณมากนะครับผม วันนี้ก็เอาผัดกะเพรามาฝากพี่ฝากน้องนะครับผมแล้วก็ปลาวง ทอด อร่อยทานกับข้าวสวย ไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ